เปิดนายหน้าใน Shopee ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำ Partner Affiliate ใน เอฟ บี นะเพื่อนๆ วันนี้ฟันธงนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หรือไม่รู้เรื่องเลย หรือยังงง วันนี้ฟังจากคนที่ทำได้จริง แล้วก็ทำมานานแล้ว แล้วก็ได้รายได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค ใครที่ทำ Partner Affiliate ตอนนี้แล้วยังไม่ได้ผูกบัญชีทำเปิด Affiliate นายหน้ากับ Shopee เนี่ย ไปทำให้เรียบร้อยก่อน โอเค แล้วมาพูดถึงคอนเทนต์ คอนเทนต์ ถ้าคอนเทนต์คุณไม่น่าสนใจ ไอ้ที่คุณไปแปะลิงก์ไว้เนี่ย มันก็ไม่สามารถทำเงินให้คุณ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คอนคอนเทนต์น่าสนใจแล้วเนี่ยนะ มันจะนำพาไปสู่การดูหลายๆอย่างนะ ที่คุณโพสต์ ที่คุณแปะไว้นะ มันเป็นการนำส่งแล้วก็ดึงดูดไปในแพลตฟอร์มการขายของของเขานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายมาก คอนเทนต์น่าสนใจ น่าดึงดูด แปะลิงก์ไว้นะคะ แล้วเขาจะเข้าไปดูอัตโนมัติ ไม่ว่าจะซื้อจากสินค้าคุณหรือซื้อจากคนอื่น หรือเข้าไปดูเฉยๆ คุณก็ยังได้ส่วนแบ่งอยู่นะคะ แต่ถ้ายิ่งเป็นคอนเทนต์ที่ขายของคุณด้วย แล้วก็ทำนายหน้าด้วย คุณจะได้สองเด้งเลยนะ